ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กันกับบ่าวน็อตคือเก่าเนาะครับเนาะ มายามใดก็มาดึกดึกค่ำค่ำเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวน็อตก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งการเปลี่ยนน้ำของบ่าวน็อตเนาะครับเนาะ พาไปเบิ่งกันเลยครับผม บ่อของบ่าวน็อตก็ตามที่เคยอัปเดตเนาะครับเนาะ เฮ็ดง่ายง่ายครับผม ใส่ไม้ตีข้างข้างเนาะ เอาไม้ เอาไม้แป้นตีข้างข้าง เห็นเนาะครับ เป็นไม้ครับผม แล้วก็เอาไม้ไผ่ครับผม ตอกหลักเนาะ ตอกหลักลงสี่มุมครับ สี่มุมครับต่อบ่อ แล้วทีนี้เราก็เอาผ้าดำเนาะครับ ปูเนาะครับ ปูใส่เลยครับผม มาทีนี้เราเก็บน้ำอยู่เนาะครับเนาะ สามารถเลี้ยงหอยได้ครับ บ่อบ่าวน็อตก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็บ่าวน็อตจะใช้ไดโวดูดเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ไดโวดูดครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ล่ะครับ บ่อ บ่อพ่อแม่พันธุ์เชอรี่สีทองครับผม อันนี้บ่าวน็อตดันดูดน้ำออกเนาะครับเนาะ ได้เวลาเปลี่ยนครับผม ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เปลี่ยนแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดครับผม ก็เก็บไข่ออกมานำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไข่หอยเชอรี่สีทองของบ่าวน็อตครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นไข่เชอรี่สีทองครับผม เชอรี่สีทองของบ่าวน็อตครับ พ่อแม่พันธุ์จะมีอยู่สองบ่อครับผม สองบ่อจำนวนอยู่หว่างประมาณสองร้อยคู่ครับ เวลาเราจะเก็บไข่เนาะครับ พี่น้องครับ เราก็สามารถเก็บเนาะ ประมาณห้ามื้อครับ หรือครบเราเปลี่ยนน้ำพอดี ห้ามื้อถึงอาทิตย์หนึ่ง เราเปลี่ยนน้ำนำ เราก็เก็บไข่ขึ้นมานำเนาะครับเนาะ เพื่อจะได้มาขยายพันธุ์ต่อไปครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อแม่พันธุ์ครับผม นี่เนาะครับพ่อแม่พันธุ์ครับ เชอรี่สีทองครับผม นี่เนาะครับเนาะ โตใหญ่ๆครับ เลี้ยงง่ายครับผม เลี้ยงง่ายเลี้ยงทน ซุมหมู่นี้ เปลือกออกจะสีสนิมเนาะครับเนาะ เลี้ยงง่ายครับผม นี่ครับ พ่อแม่พันธุ์อยู่นี่ก็อยู่หว่างประมาณ ร้อยคู่ครับผม ประมาณร้อยคู่เนาะ นี่ขนาดความกว้างของบ่ออยู่หว่างประมาณ สองคูณสามเมตรเนาะครับเนาะ เฮ็ดง่ายๆครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อพ่อแม่พันธุ์อีกหนึ่งบ่อเนาะครับเนาะที่บ่าวน็อตเว้าถึงว่าหั้นเนาะ ตอนนี้กำลังเปิดน้ำใส่อยู่ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์อีกบ่อหนึ่งของบ่าวน็อตเนาะครับ ประมาณร้อยคู่คือกันครับผม นี่เนาะครับ รับประกันครับผม สีข้างในเนื้อทองทุกตัวครับผม ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ครับผมทั่วบ่อครับผม ก็จะกองกันอยู่เนาะครับเนาะ บ่าวน็อตก็สูบน้ำใส่เนาะ น้ำก็จะเป็นน้ำบาดาลครับผม น้ำบาดาล เปิดใส่ได้เลยครับผม บ่าวน็อตก็บ่มีการพักดอก ก็เปิดใส่ได้ตามสบายครับผม มันก็บ่มีปัญหาอิหยังเนาะครับเนาะ นี่รอยบ่าวน็อตเก็บไข่ออกครับผม ขาวขาวนี่แม่นหมดครับผม แล้วก็อัน เป็นแบบนั้นน่ะ ก็คือว่าเขาไข่เขาจะไข่มื้อคืนเนาะครับเนาะ เราสามารถเก็บยังบ่ทันได้ครับผม เราก็เอาไว้ก่อน ถ้าเป็นเปลี่ยนน้ำรอบหน้าครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมบ่อไส้ขุนของบ่าวน็อตครับผม ถือว่าอัปเดตกันไปนำเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผม หยับมานี่ก็เป็นบ่อไส้ขุนของบ่าวน็อตครับ นี่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็พร้อมจะแบ่งปันให้พี่น้องแล้วครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยเด้อครับเด้อที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าหนึ่งหกเจ็ดสี่เก้า เป็นเบอร์บ่าวน็อตโดยตรงครับผม นี่เนาะครับเนาะ โตเนาะ สีก็ตามที่เห็นครับผม ข้างในเนื้อทองล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ครับผม ก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ เพราะว่าหอยตอนนี้บ่าวน็อตอะเพิ่งเปลี่ยนน้ำเนาะครับเนาะ กระจัดกระจายกันอยู่ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งมุมต่อต่อไปครับผม ครับ บ่าวน็อตก็จะใบยอเนาะครับ ใบยอกับแหนแดงเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ อาหารของมื้อนี้ครับผม อาหารหอยสีทอง เนื้อข้างในครับผม มีแต่ตัวอ้วนๆครับผม ไปเบิ่งมุมต่อไปเลยครับ ครับผม หยับมาอีกมุมหนึ่งเนาะครับเนาะ บ่อเดียวกันล่ะครับ เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวก็สีเหลืองๆเนาะครับเนาะ เลี้ยงง่ายคือกันครับผม เนื้อในสีทองเลี้ยงง่าย ก็เนื้อน่ะก็แซ่บอยู่เดะเนาะครับพี่น้องเนาะ ตามผู้เคยได้กินเนาะ ครับผม บ่อก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ เฮ็ดง่ายง่ายคือกันครับ เอาไม้ตีแอ้มคือกันครับ พาไปเบิ่งบ่อต่อไปครับผม ใช้ขุนของบ่าวน็อตคือกันครับ หยับมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม ข้างบ่อพ่อแม่พันธุ์คือกัน นี่เนาะครับเนาะ เชอรี่สีทองครับผมเนาะ ข้างในครับผม สีทองครับ ข้างนอกก็สีบ่ทองปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ เลี้ยงง่ายครับผม นี่ครับผม เบิ่งต่อกันไปเลยเนาะครับ อันนี้ก็อีกบ่อหนึ่งครับ ก็สีทองกันครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะ อายุว่างประมาณไล่ๆกันครับผม หนึ่งเดือนถึงสองเดือนครับผม อาหารก็ใบยอคือกันครับผม หมดทุกบ่อเลยครับ ใบยอกับแหนแดง เห็นเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผม หยับมาอีกบ่อหนึ่งครับผม อันนี้จะเป็นบ่อผ้าใบของบ่าวน็อตครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาสอดครับผม ปลาสอดกับปลาหางนกยูงเนาะครับ บ่าวน็อตก็เก็บหอยตัวน้อยน้อยมาขุนอยู่ในนี้คือกันครับผม ประมาณราวๆสองร้อยตัวนี่แหละครับ จื้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ เนาะ มีแต่หอยครับผม แต่ว่าสีก็ยังบ่ทันได้ชัดปานใดเนาะครับเนาะ ครับผม ครับผม มาต่อด้วยที่บ่อพ่อแม่พันธุ์คือเก่าครับผม คัน คันอยากให้เป็นไปได้เนาะครับเนาะ ตามที่บ่าวน็อตเคยเลี้ยงมาเนาะครับ เอาเป็นผ้าดำครับผม ปูรองทุกอันครับผม เพราะว่าบ่อนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ เป็นผ้าดำที่เราใช้เลี้ยงปลานะครับ แล้วเวลาเราหอยเราไข่ เวลาจะเก็บไข่มันจะเก็บง่ายครับผม เพราะว่าผ้ามันจะคล้ายคล้ายเป็นเคลือบมันเนาะครับ มันจะเป็นพลาสติกแห้งเนาะ เราสามารถแกะได้เลยครับผม บ่าวน็อตก็จะ บอกวิธีการเก็บไข่ของบ่าวน็อตเนาะครับเนาะ ที่เก็บยังบ่ทันหมดครับผม บางอันเนี่ยก็บางตัวเนาะ ก็สิไข่อยู่นำบ่อพลา ข้างพลาสติกเนาะครับเนาะ เราก็สามารถแกะออกได้เลยครับ นี่เนาะครับเนาะ มันก็สิบ่มี อัน อิหยังเกาะ อันเสียหายไหมครับ ความเสียหายหลายครับผม คันสมมุติว่าเราเป็น เป็นบ่อซีเมนต์เนาะครับ คันเราแกะเนี่ย มันสิแกะยากครับผม แล้วมันก็จะเสียหายหลายครับผม ทิ้งท้ายเนาะครับเนาะ ของบ่าวน็อตเนาะ เวลาเก็บไข่จะเก็บอยู่หว่างประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม คันบ่อาทิตย์หนึ่งก็จะประมาณห้ามื้อเนาะครับ คันบ่นั้นเราก็สังเกตเบิ่งไข่ครับ ให้ไข่สีขาวขาวเนาะครับเนาะ ให้ไข่สีขาวขาวเป็นแบบนี้ครับผม เนี่ย เราก็จั่งเก็บ แล้วก็มันจั่งจะแบบว่ามันเสีย ความเสียหายมันน้อยครับผม ก็เสียหายอยู่ล่ะ ก็บ่หลายครับ บ่หลายปานใด บางคนบางฟาร์มครับผม ก็บ่ได้ว่าให้เพิ่นดอกครับเนาะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นจะแบบว่าหอยไข่มื้อแลงครับผม มื้ออื่นเช้าเพิ่นเก็บเลย อันนี้ก็จะมีส่วนเสียหายหลายครับผม มันก็แบบว่ามันก็บ่มีถูกผิดอิหยังดอกครับเนาะ ก็แล้วแต่คนคือกันครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ พามาชมครับผม ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองเมืองร้อยเอ็ด มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ก็ขอฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวน็อตแหน่เด้อครับผม เทื่อคลิปหน้าเนี่ย จั่งจะบ่พลาดคลิปดีดีจากทางฟาร์มครับผม ของบ่าวน็อตเนาะ คันผู้ใดสนใจอยากได้เชอรี่สีทองครับผม ใช้ขุนเนาะ สามารถโทรหาบ่าวน็อตโดยตรงได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าหนึ่งหกเจ็ดสี่เก้า เพจครับผม ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองเมืองร้อยเอ็ด แล้วก็ LINE ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับเนาะ สามารถเพิ่มได้ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอให้ ขอให้ คนที่ติดตามบ่าวน็อตเนาะครับเนาะ หรือผู้ที่รับชมรับฟังอยู่เนาะครับเนาะ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อครับผม ช่วงนี้โควิดมันหลายครับผม โควิดระบาด ดูแลเจ้าของครับผม ดูแลครอบครัวกันดีๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับผม ก็ขอกราบขอบคุณครับ